สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่จิ้งจอกเจองานหนักพรีวิวฟุตบอล Premier League นัดที่สามเลสเตอร์เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ เรามาดูผลการพบกัน ห้า ครั้งในลีกของทั้งสองทีม เริ่มจากนัดแรกครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับปี สองพันสิบเก้า แมนซิตี้สามารถเอาชนะเลสเตอร์ได้ สามหนึ่ง ครับ ต่อมานัดที่สองครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เลสเตอร์แพ้กับแมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง ถัดมานัดที่สามครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ แมนซิตี้แพ้กับเลสเตอร์ สองต่อห้า นัดที่สี่ครับวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลสเตอร์แพ้กับแมนซิตี้ ศูนย์ต่อสอง และครั้งล่าสุดครับในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์วันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลสเตอร์ชนะแมนซิตี้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ สรุปครับทั้ง ห้า นัดเลสเตอร์สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ สอง นัด แพ้ สาม นัด ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มจากเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้แรนเบอร์ทานกองหลังจอมเก๋าของจิ้งจอกสยามน่าจะสามารถกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับเบรนเจอร์ได้แล้วหลังจากหายป่วยจากโควิดและกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งแต่อะไรก็ตามครับลุคโทมัสกองหลังดาวรุ่งที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจตลอดที่ผ่านมาน่าจะยังได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง ริคาร์โด เปเรราที่จะไม่สามารถเดินทางไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสได้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บคาดว่าน่าจะยังไม่พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดสำคัญวันพรุ่งนี้ และคาดว่ายังมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายอยู่อย่างไรก็ตามครับแฟนๆจิ้งจอกสยามก็น่าจะมีข่าวดีให้ชื่นใจอยู่บ้างเมื่อนักเตะแกนหลักในแนวรับทั้งจอห์นนี่แวนและก็ยานนิกเพเทอร์การ์ดสามารถสลายการบาดเจ็บและฟิตกลับมาลงสนามได้แล้วคาดว่าทั้งสองน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่ทางด้านเรือใบสีฟ้ามีนักเตะบางรายที่ยังจะต้องรอเช็คความฟิตจนวินาทีสุดท้ายก่อนเกมอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากนักเตะอย่างเควิน เดอบรอยน์ได้ใช้ในช่วงพักเบรกทีมชาติในการฟิตซ้อมเพื่อเอาชนะอาการบาดเจ็บที่รับมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วก็ไม่ได้เดินทางกลับบ้านเพื่อทำศึกทีมชาติ ต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถพร้อมและก็ฟิตพอลงสนามให้กับซิตี้ได้ในเกมวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามครับแน่นอนว่าซิตี้นั้นจะไม่สามารถใช้งานนักเตะคนสำคัญอย่างเอเดซอนมือหนึ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็กาเบรียลเชซุสที่มีฟอร์มยอดเยี่ยมตลอดสองเกมที่ผ่านมากับการลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาเพราะทั้งคู่โดนยูฟ่าแบนหลังจากที่กลับไปช่วยทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ในขณะที่มือสองในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างแซคสเตเฟนที่ต้องกักตัวหลังจากตรวจพบโควิด สิบเก้า มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะได้เห็นสกอตต์คาสันผู้รักษาประตูเบอร์สามของซิตี้ได้ลงสนามเฝ้าเสาแทนในเกมนี้ และคาดว่าราฮิมสเตอร์ลิงและก็ริยามาเรสคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะได้ลงสนามทางด้านปีกขวาแทนเชซุสที่จะไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้ลาปอตหนึ่งในกองหลังคนสำคัญของซิตี้มีอาการความเหนื่อยล้าจากการช่วยศึกทีมชาติที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสน่าจะเป็นของจอห์นสโตนที่จะได้ลงสนามเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้กับซิตี้ ทำนายผลในเกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เก็บชัยได้สองจากสามเกมแรกใน Premier League ซีซั่นนี้แม้ต้องเจอกับความปราชัยด้วยสกอร์เละเทะถึง สี่ต่อหนึ่ง ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในขณะที่ทัพเรือใบสีฟ้าเจอกับความปราชัยตั้งแต่นัดเปิดหัว Premier League โดยพ่ายกับสเปอร์แต่ก็สามารถหาทางกลับมาได้ทันควันครับในสองเกมถัดมาด้วยชัยชนะถล่มทลายเหนือทั้งนอริชซิตี้และอาร์เซนอลด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามครับในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาทัพจิ้งจอกสยามมีสถิติที่ยอดเยี่ยมเมื่อเจอกับเรือใบหลังจากที่พวกเขาสามารถล้มซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ได้ในเดือนที่แล้วรวมถึงความห้าวหาญของพวกเขาที่สามารถบุกปราบซิตี้ถึงถิ่นเอเทนสเตเดียมด้วยสกอร์อันสยดสยองมากถึง ห้าประตูต่อสอง เมื่อซีซั่นที่แล้ว ไม่ว่าโอกาสที่หนังเรื่องเดิมจะถูกใช้ซ้ำอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆในเกมวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะในช่วงทัพจิ้งจอกสยามนะครับกำลังเจอวิกฤตปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะแกนหลักรุมเร้าดังนั้นจึงขอฟันธงว่าซิตี้จะสามารถบุกเอาชนะจิ้งจอกสยามในบ้านของพวกเขาได้ สำหรับข่าวต่อมาครับ เลสเตอร์พลาดปล่อยตัวเมนดี้ให้กับกาลาตาสลาย เลสเตอร์ซิตี้นะครับพลาดในการปล่อยตัวนอมปาลิสเมนดี้ครับกองกลางของเซเนกัลให้กับกาลาตาสรายครับในสัญญายืมตัวเพราะนักเตะกับเอเย่นบินไปที่อิสตันบูลครับไม่ทันเวลาฟุตเมกาโต้ครับรายงานว่าเลสเตอร์นั้นตกลงขายกับกาลาตาสรายในการปล่อยตัวเมนดี้ไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง แต่ล่าสุดนะครับการย้ายทีมเป็นอันต้องล้มเหลวนะครับเพราะนักเตะเดินทางไปเมืองอิสตันบูลครับไม่ทันเส้นตายตลาดการซื้อขายนักเตะในลีกตุรกีซึ่งมีรายงานระบุว่าเมนดี้เองนะครับเดินทางกลับไปรับใช้ทีมชาติเซเนกัลตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอยู่ในบ้านเกิดร่วมกับเอเย่นในขณะสองสโมสรเลสเตอร์กับกาลาตาสรายครับบรรลุข้อตกลงยืมตัวตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอแค่นักเตะบินไปตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาให้ทันเส้นตายก่อนตลาดรอบนั้นจะปิดตัวลงไปวันที่ แปด กันยายน ซึ่งเอเย่นส่วนตัวของเขานะครับพยายามอย่างถึงที่สุดในการเดินทางไปที่คองโกจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ดาก้าและพยายามหาเครื่องไปลงที่อิสตันบูลครับแต่สุดท้ายแล้วความพยายามไม่เป็นผลเพราะไม่สามารถบินไปถึงตุรกีได้ในวันพุธที่ผ่านมาทำให้กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้จะต้องอยู่กับเลสเตอร์ใน Premier League จนถึงเดือนมกราคมเป็นอย่างน้อย สำหรับข่าวต่อมา สโมสรเลสเตอร์นะครับประเดิมรอบแรกแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีวันที่ สิบหก กันยายนนี้ มีโอกาสสูงในการเก็บ สาม แต้มนะครับเพราะมีอย่างน้อย สี่ ผู้เล่นหลักคู่แข่งที่เผชิญต้องเจออุปสรรคในการเดินทางเข้าสหราชอาณาจักรตามมาตรการของโควิด สิบเก้า นะครับ การเปิดเผยจากหน่วยงานสาธารณสุขแห่งอิตาลีเนื่องจากความเข้มข้นของ ยู เค นะครับมีการแจ้งรายชื่อในกลุ่มเสี่ยงสูงสุดว่าจะต้องเดินทางจากประเทศเหล่านั้นเนี่ยในรอบเดือนแล้วก็ไม่ได้นำพักที่อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือจำเป็นจะต้องกักตัวเพื่อดูอาการโควิด สิบเก้า สิบ วันนะครับหากคิดจะเข้าแผ่นดินสหราชอาณาจักรแบบไม่มีข้อยกเว้นต่อให้ฉีดวัคซีนครบลดแล้วนะครับทำให้นั่นเชื่อว่าดาวิด ออสปิน่านะครับจากโคลัมเบีย กาดิดูกุลิบาลีเซเนกัล วิกตอร์ โอซิเมน ไนจีเรีย แล้วก็อามี รามามี จากโคโซโว ซึ่งล้วนไปเตะนำทีมชาติในเดือนกันยายนนี้ ไม่สามารถเดินทางเข้าสหราชอาณาจักรได้เพราะว่าทีมคงปฏิเสธการกักตัว มันมีผู้เล่นของนาโปลีที่เดินทางมาจากประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงสูงสุดตามลิสต์รายชื่อที่ทางควบคุมโรคของอังกฤษนะครับได้ส่งให้ และก็ไม่สามารถลงแข่งขันกลางสัปดาห์หน้าได้ตามกฎ การให้สัมภาษณ์ของอันโตนิโอ ดาโมเร่ ผู้อำนวยการสาธารณสุขแห่งเมืองเนเปิลครับ หากเผื่อมีการส่งผู้เล่นในข่ายร่วมเดินทางที่จะโดนเข้าห้ามประเทศนั่นหรือไม่ เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นคำถามที่กองตรวจคนเข้าเมืองแห่งสหราชอาณาจักรนะครับเป็นผู้ตอบนาโปลีของเฮดโค้ชลูเซียโน สปาเลตติครับผลงานดีในการเล่นสองนัดซีซั่นใหม่ชนะรวด โดยสุดสัปดาห์นี้จะมีการเตะบิ๊กแมตช์พบกับยูเวนตุสมาก่อนเยือนคิงเวอร์สเตเดียม สำหรับข่าวต่อมา ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เลสเตอร์ต้องยอมให้กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งนั้นก็คือเรื่องค่าเหนื่อย ยังมีการประเคนค่าเหนื่อยให้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถโน้มน้าวใจแข้งๆนั้นเนี่ยยอมอยู่กับทีมได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับมันไม่ได้แปลว่าคนที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดนั้น จะสามารถทำผลงานได้สมกับเงินที่รับข้อเสนอไปหรือไม่ จิมมี่วาร์ดี้เป็นหนึ่งในคนที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของ ยี่สิบ ปีใน Premier League โดยเป็นจำนวนเงินนับรวมกันแล้วบวกโบนัสนะครับ หลายคนคงไม่เซอร์ไพรส์มากเท่าไหร่นักเมื่อวาร์ดี้เป็นคนที่มีรับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดของจิ้งจอกสยาม ค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นเม็ดเงินที่สมเหตุสมผลแล้ว เมื่อต้องจ่ายให้กับแข้งคนสำคัญที่เคยพาทีมได้แชมป์ Premier League สามารถทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำอย่างต่อเนื่อง และจงรักภักดีกับทีมแม้จะมีความสนใจจากหลายสโมสรก็ตามครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ